สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ พบกับนายแมงบงเช่นเดิมนะครับ กับการรีวิว วิทยุสื่อสารและอุปกรณ์ประกอบนะครับ วันนี้เรามี ICOM 718 นะครับ ตัวนี้ และการซ่อมบำรุงเราก็จะ มาทดสอบเครื่องกันนะครับ ก็ เป็นเครื่องที่ฮิตในไทยนะครับ ก็ มาแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ปี2035度，法国等社会主义做不了行。华灯萨达巴扫多染岗上吊，响应行米宾利，奥干巴巴干边应在社会主义做不了行，王和华灯。
1.9น่าจะมี แต่743
เหนือในช่วงที่ 21 ถึง 25 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
ปกติดีครับภาครับ จากการซ่อมบำรุงแล้วเทสปีแล้วเรียบร้อยนะ
ถึง 27 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่
ครับ
มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
มาดูภาคส่งกันดีกว่า
10 ถึง 25 กิโล
ภาคส่งเราก็ ไปที่ความถี่ที่สายอากาศเพราะที่ผมมีสายอากาศด้าน10 มิเตอร์อย่างเดียวนะครับ ก็ลองดูกำลังส่งกันเลยแล้วกัน ไมค์คอมเพรสเซอร์ได้เซตแล้วนะครับ เบาๆค้างๆฮะพูดแบบธรรมดาเลยฮะ full โอ้ one two three four ไม่ต้องอะไรมากมาย ครับ bye bye ก็ผ่านครับสำหรับตัว 718 ตัวนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมครับ